อ่าสวัสดีครับพบกับผมพบกับ Arc TJX Gaming กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ Setup นะครับ build ปืนนะครับ ของปืนที่มีชื่อว่า pp q nine one nine นะครับผม ซึ่งปืนนี้หลายๆ คนที่เล่นภาคเก่าๆมาก็น่าจะรู้จักนะครับ โดยเฉพาะใน Modern Warfare สองพันสิบเก้า นะครับผม ปืนนี้นะครับเป็นปืน เอส เอ็ม จี นะครับที่ซึ่งผมมองว่าเป็นปืนที่ยิงได้เกือบทุกระยะเลยนะครับ ค่อนข้างดีแล้ว recoil ก็ควบคุมง่ายด้วยนะครับ ของแต่งมีอะไร เดี๋ยวไปดูกันบ้างนะครับ นี่นะครับก็จะมี suppressor นะครับผมเพื่อที่จะได้เวลาเรายิงศัตรูตายไม่มีคนอื่นเขาวิ่งเข้ามาหาเรา เพราะว่าเราเป็นจุดโผล่บนแผนที่นะครับผม barrel นะครับผมผมใช้ reinforced barrel นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ damage range กับ bullet velocity นะครับ แน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าเรายิงบู๊กับ assault rifle เนี่ย เราต้องมีตรงนี้นะครับ ไม่งั้นเรามีโอกาสที่จะแพ้การ fight assault rifle ในระยะกลางไกลได้นะครับ Rear grip นะครับ ผมใช้ commando grip นะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของเพิ่มเฮ้ย stat มันอยู่ไหนวะ มันก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องของ aim down sight กับ sprint fire speed นะครับ จะทำให้เราพลิ้วมากยิ่งขึ้นนะครับ พลิ้วไหวมากยิ่งขึ้น สามารถวิ่งจะเอสตูแล้วยิงต่อได้เลยนะครับผม Stock นะครับผมใช้ Infiltrator Stock นะครับผม อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ aim walking movement speed นะครับ เวลาเจอ sniper เราจะได้ strafe ซ้าย strafe ขวาได้นะครับผม อันสุดท้ายนะครับ Fire Mod นะครับผมใช้ Recoil Spring ช่วยในเรื่องของ recoil นั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปลองยิงกันดูดินะครับผมในห้องซ้อมครับเป็นไงบ้าง อันนี้คือ recoil pattern ของมันนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่ามันดีดขึ้นไปข้างบนเลยนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณคุณคุม recoil เนี่ย ก็จะสามารถคุม recoil ได้ แล้ว pattern มันก็จะดีขึ้นนะครับ เป็นแบบนี้ อ้าว ลืม reload กระสุนขออภัยครับคุณผู้ชม เอาใหม่ปะคือป่านนี้มันก็ตายไปไหนตอนไหนแล้วกว่าที่มันจะโดดแบบไปด้านขวาแบบเนี้ย ฉะนั้นผมมองว่าประมาณ สิบ นัดแรกเนี่ยคุณจะต้องปิด job ให้ได้ อืม เห็นปะค่อนข้างนิ่งเลยนะครับ ซึ่งโอเคเลย damage นะครับผม ประมาณสี่ ประมาณ สี่ นัดตายนะครับ ในระยะ สิบ เมตรนะครับผม ยี่สิบห้า เมตร ประมาณ หก นัดตายนะครับผม ส่วนหัวช่างมันครับไม่ต้องไปสนใจ เกมนี้ Headshot Multiplier แย่มากๆครับผม ไม่ว่าคุณจะยิงตัวหรือยิงหัวมันก็ สี่ นัดเท่ากัน หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ อ่ะ ยิงตัวเมื่อกี้ผมพูดไปนัดหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นปะ อันนี้คือความงงของเกมนี้นะครับผม ที่ Headshot แทบจะไม่มีความหมายอะไรเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองยิงของจริงกันดูดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อ่า นี่ก็จะเป็นด่านใหม่นะครับผม ผมจำชื่อด่านไม่ได้แล้ว อ่า อ่า เจอสองตัวก่อนเลยนะครับผม เห็นว่าปืนมันแบบค่อนข้างดีนะครับ นิ่ง recoil มันนิ่ง ผมผมชอบนะปืนนี้ ผมรู้สึกว่ามันยิงได้ระยะกลางก็ได้ไกลก็ดีเนี่ย ถ้าเทียบกับปืนอย่างพวกแจ็คโคอะไรเงี้ย ผมว่าปืนเนี้ย ผมชอบปืนนี้มากกว่า ผมรู้สึกว่ามันเล่นง่ายกว่านะครับผม อ่า เดี๋ยวเราแคมป์ตรงนี้นะโผล่มาละ อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็อ่า reload มันก็จะ reload ช้านิดนึงเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ผมมองว่าไม่ใช่ปัญหา เพราะกระสุนมันค่อนข้างเยอะนะครับผม มี หกสิบสี่ นัด มี หกสิบสี่ นัดก็สบายหน่อย เราก็สามารถที่จะสแปมได้อะไรอย่างงี้ ไม่ต้องมานั่งแบบตายตอน reload บ่อยๆนะ ผมรู้สึกว่าภาคเนี้ย สามสิบ นัด กระสุน สามสิบ นัด ไม่ค่อยพอเท่าไหร่แล้วจริงๆ <laughs> เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะระยะไกลเนี่ยโอเคเลยนะครับผม เนี่ยไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ ยกเว้นแต่ว่าถ้าเจอพวกโมเดล L ที่เป็น Assault Rifle อะไรเงี้ย อ่า นี่นะผมก็ใช้ปืนใหม่อ่ะดีอะไรตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นไม่ใช่ปืนใหม่ นี่เป็น Score Streak ใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้ผมชอบมากนะครับ ผมจำได้ว่าสมัย Cold War มันก็มีแบบอารมณ์แบบนี้ แต่ว่ามันเป็นปืนระเบิดเป็น Grenade Launcher อันนั้นผมก็ชอบเหมือนกัน อันนี้ผมก็ชอบเหมือนกัน อันนี้จะคล้ายๆกับ Black Ops สี่ หรือ สามเลยที่มันจะเป็น Specialist เนี่ย ยิงเป็นแบบ Hand Cannon หนึ่งนัดนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยดีกว่าตรงที่ว่ามันไม่มีเวลาจำกัด คือคุณยิงจนกว่ากระสุนจะหมดหรือคุณจะตายไปเองอะไรเงี้ย อืม อันนี้ก็ต้องดู แล้วก็ยิงทุกทุกระยะนะครับ หนึ่งนัดตายหมดสำหรับปืนเอ่อ Score Streak อันนี้นะครับผม เป็นปืนที่โกงมากนะครับ แค่เราต้องยิงให้แม่นเท่านั้นเอง นี่นี่นี่ sniper ผมนี่อย่างกลัวเลยนะครับผม กลัวพวก sniper แคมป์ๆอ่า เอาจริงด่านนี้ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เอาจริงๆ จุดหนึ่งนะ เดี๋ยวอันนี้ผมจะพูดในในตอนทำวิดีโอรีวิว จุดหนึ่งที่ผมไม่ชอบกับเกม Black Ops 6 เลย ไม่ชอบเลย ไม่ชอบจริงๆ แล้วก็หงุดหงิดมากเวลาเจอหลายๆรอบ คือ จุดเกิดครับผม จุดเกิดภาคนี้มั่วมากๆ คือมันเกิดใกล้มาก แล้วบางทีเราก็เกิดใกล้เขา โดยเฉพาะเวลาที่เพื่อนเราเนี่ย ฝั่งเพื่อนเราวิ่งไปไปดันจนสุดสุดเขตเสล็ดเป็ดตรงนั้นอะ อืมศัตรูอะมีแนวโน้มที่จะเกิดหลังเราสูงมาก แล้วก็เกิดทุกที บางทีแบบกำลังแบบชักปืนออกมา ยังไม่ทันกำลังจะ reload เนี่ย อ้าวเจอแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ อะไรเงี้ย เป็นบ่อยมากนะครับ แล้วก็ยิ่งด่านใหม่นี่ spawn logic ยิ่งพังนะครับ อืมตอนนี้โชคดีที่ว่าฝั่งเรามันไม่ได้แบบ ตะบี้ตะบันไปอีกฝั่งหนึ่งมากนะครับ ผมนี่ไม่กล้าเล่นพวกแบบทีมเออเขาเรียกอะไรวะ hard point dom เลยนะ เพราะว่าแบบเจอระบบ spawn มันยิ่งแย่กว่าเดิมเนี่ยคือระบบ spawn ผมมองว่าใน Call of Duty อะไรเนี่ยจะเป็นอะไรที่แข็งสุด นะครับเราแต่ว่าที่ยากที่สุดก็จะเป็นพวก hard point อะไรเงี้ย hard point domination อะไรเงี้ยแล้วยิ่งเจอ domination นะ เจอแบบศัตรูเก่งๆ ดักทางเราหมดเลย ซ้ายก็ไม่ได้ ขวาก็ไม่ได้ โดนยิงหมดอะไรเงี้ยก็ต้องระวัง นะครับ โอ้โห ฝั่งนี้มันอะไรวะเนี่ย มันวิ่งตะบี้ตะบันเข้ามาเป็นแบบ โอ้โห ผมนี่ไม่ต้อง ไม่ต้องบุกแล้ว นะก็ผ่านไปครึ่งเกมแล้วนะครับผม ห้าสิบ แต้มนะครับ เราต้องได้ หนึ่งร้อย แต้ม นะครับผมก็จะพยายามเล่น safe safe นิดนึงนะครับเก็บอาวุธหน่อย เผื่อลุ้น nuke นะครับผมลุ้น nuke ดูซิว่าผมจะสามารถใช้ปืน พี พี เนี่ย ให้ได้ nuke หรือเปล่า โอ้ ตายตายแน่ๆ ผมจะตายได้ยิงวืดอย่างงี้นะลองดันดู เฮ้ย มันทำอะไรวะ <laughs> คือสถานการณ์ที่เขากำลังไล่ยิงกันนะครับ อยู่ดีๆคุณพี่ก็หยุดยิงแล้วก็ขึ้นมองขึ้นฟ้า เฉยเลยมองหา ยู เอ วี เหรอครับ <laughs> ห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะ น่าจะไม่ยากสักเท่าไหร่นะฮะเพราะนี่ก็ยังไม่ตายเลยนะ ยี่สิบสาม killstreak แล้ว ยี่สิบสี่ killstreak แล้ว เอาแล้วไง เอาแล้วไง ทุกคนครับ ช่วยลุ้นไปกับผมหน่อย โดนไหม ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบหก มีอีกไหม โอ้โห ยี่สิบเจ็ด อ้าว ยี่สิบแปด เฮ้ยเฮ้ยยิงมาหน่อย ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด อ่ะ อ่ะ reload ก่อน reload ช้ามาก โอ้โห เกือบตายครับผมคุณผู้ชม เกือบตายที่แปดนี่อ่ายี่สิบเก้า สามสิบ yes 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 คุณผู้ชมครับ และผมก็ได้ nuke จากปืน pp-919 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้โห ด่านนี้ด่านใหม่ด้วยนะ ไม่เคยได้มาก่อนเลยนะครับ nuke ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเก็บต่อไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ เหมือนศัตรูมันวิ่ง <laughs> แม่งบอดปะวะ <laughs> เหมือนศัตรูมันวิ่งไม่สนใจผมเลยนะครับผม นี่คือ นี่ก็เลยกลายเป็นตาที่แบบอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเค อ่ะ อ่ะ เนี่ย โอ้โห ถ้าเป็นห้องตึงๆนี้ผมไม่น่ารอดนะ เนี่ย สามสิบต่อศูนย์นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราเก็บ medal ต่อหน่อยดีกว่า เราเก็บ unstoppable เอ่อ medal หน่อยดีกว่า เป็น medal ที่แบบว่าสำหรับใครที่ยิงมันไม่ตายเลยแล้ว หลัง nuke เนี่ยมันจะขึ้นเร็วมากนะครับ อ่ะ อ่า ตอนนี้เท่าไหร่แล้ววะ แปดสิบสี่ครับ สกอร์ แปดสิบสี่ต่อสี่สิบเจ็ด ครับผม อันนี้จุดนัวนะครับ ศัตรูมันชอบโผล่มาแถวนี้บ่อยๆ โอ้ยโอ้ sniper อย่าเป็นคอนเทนต์นั่นไง โอเค อ่ะ พร้อมกด nuke ยัง เอาอะไรดีไหม สกอร์ แปดสิบเจ็ด แล้ว เอาสักหน่อยไหม อืม อ่ะ เอาสักหน่อยนะครับ เก้าสิบเอ็ด แล้วนะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมจะต้องเตรียมกด nuke แล้วนะครับ เดี๋ยวมันไม่ทัน อ่า ก็จบสกอร์ที่ สี่สิบห้า ตายหนึ่งนะครับผม สำหรับตานี้นะครับ สุดยอดมากนะครับ ปืน pp เก้าหนึ่งเก้า แนะนำเลยครับ คุณผู้ชมลองแต่งตามผมดูก่อนนะครับผม แล้วค่อยไปดัดแปลงจากตรงนั้นต่อนะครับ แต่งได้เลยนะครับ แต่งฟรีนะ ผมจำได้ว่าอันนี้ มีคนเคยมาถาม กระซิบมาถามผมเหมือนกัน Whisper มาถามผมเหมือนกันว่า แต่งยังไงนะ ปืนนี้แต่งไม่ยากเลยนะครับ เอาจริงภาคนี้ As a whole เนี่ย Black Ops 6 แต่งไม่ยากเลย โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ใครชอบคลิปฝากกดไลค์ใช้กดแชร์นะครับผม ฝากกดฝากเป็นกำลังใจให้ Arc TJX ด้วยนะครับ ผมดู
Hell of a job, crew.
ดูโฆษณา พยายามอย่า skip นะครับผม
Someone pull us out so we can celebrate.
โอเค สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ